มา เรามาอยู่ที่เซนต์เดนีกันต่อแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น แม่ชี โอเค mission ที่แล้วเราช่วยบาทหลวงไปแล้ว
Hello, mister.
เรื่อง
Sister, my friend, Mr. Morgan.
เรื่องปลดเรื่องทาส ตอนนี้นี่แม่ชีจะให้ช่วยอะไรบ้าง ดูซิ brother sister
He talks a lot of nonsense. No offense.
เด็ก
None taken. None taken at all.
อ้าว
Hey, stop!
เด็กเด็กขโมยไม้กางเขนของแม่ชีไปเหรอ Don't hurt him อย่าทำร้ายเขานะอ้าวไอ้พวกเด็กเวรนี่ ขโมยไม้กางเขนแม่ชีไปทำหาอะไร เอ้ย เด็กเมืองนี้นี่แม่งแก่นจริง ๆ เลยเว้ยเฮ้ย
You little bastards!
คือ เริ่มเข้ามานี่เราก็โดนล้วงกระเป๋าไปแล้ว อันนี้มาขโมยไม้กางเขนแม่ชีมึงจะเอาไปทำอะไรวะไอเด็กเอ้ย
You know him?
He robbed me. Which way you go?
อ้าวมาดูดินี่ถาม
Thank you.
โอ้โห อะไรวะ เบื่อจริง ๆ เลยเนี่ย ไม่ใช่ต้องวิ่งไล่ตามเด็กอีกเนี่ย
Where's my watch, you little weasel?
ไหนวะ
Nothing about no damn watch.
ฮะฮะ
Last Saturday, I saw you steal it with my own two eyes.
น่ะเจอละ เจอละ เจอละ เจอละ
You kids, you're nothing but...
Hey, you! Why don't you leave the boy alone?
What's it to do with you?
เจอผู้ใหญ่มัน บูลลี่เด็กอีก
Hit a lot harder than you.
ไอเด็กนี่มันสมควรโดนแล้วนะบอกให้ ไป
All right, forget it. Little shit ain't even worth my time.
ไอเด็กนี่มันไปขโมยนาฬิกานี่
Thanks, mister.
มึง อะไรเนี่ย อะแค่เนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ pick up the crucifix ไปเอาไม้กางเขนที่ตกอยู่ แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย
Hey, you want some company, mister?
เฮ้ย
No.
You sure?
Hey, I know you. Mrs.
นี่มัน Mrs.
Downs?
Downs นี่ว่าไ
Get away.
Hi, I mean,
อแม่ เดี๋ยวก่อนนะ ไอเมียของ
hold on.
This man is bothering me.
Now.
เด็กที่ ไอเมียของผู้ชายที่เราไปทวงหนี้เมื่อต้นเกมอ่ะ
Someone help me. Officer!
เฮ้ย
Your next step is into the ground.
มันมาเป็นโสเภณีเหรอ ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้แล้วกัน หมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะเขียนลิงก์ให้ใน description แล้วกันว่า อีกคนนี้มันเป็นใคร นะ เพราะว่า ผมจำได้ว่ามันเป็นลูกหนี้ของ Strauss อะที่เราต้องไปทวงหนี้แล้วก็ ไอ้ที่แฟนมันเป็น แฟนมันตายอะแล้วเราทวงหนี้เดือดจนมันต้องหนีออกจากบ้าน จนตอนนี้มันต้องมาขายตัวเลยเหรอ โอ้โหยิดเข้ กูโอเคผมว่าต้องเจออีกแน่ๆในเกมนี้ ต้องเจออีกแน่ๆเดี๋ยวก่อนหลบตำรวจก่อนโอ้ ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราทำไว้เหรอ คือเราไล่ลูกหนี้ออกจากบ้านเพราะว่าลูกหนี้ต้องไม่มีตังค์จ่ายเราแล้วก็ ตอนนี้คือมันไม่มีอันจะดิงอันจะแดกจนมันต้องมา ขายตัว
You all right, girl?
dark สัตว์
Why do you have
<laughs> dark มาก
Okay, now you are really...
โอ้ย
Somebody!
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันแบบมัน digest ไม่ได้เรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นเรื่องเล็กๆมากเลยนะแต่ทำให้ผมขนหัวลุกมากขนลุกมากเลยอะ ไหนวะ
Okay.
อยู่วะไปแล้วนี่ โอ้โห มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะกับไอ้ Mrs. Downs เนี่ย เราบังเอิญเจอมันครั้งนี้ มันบ่งบอกอะไรบางอย่าง ดีนะที่เรามา mission นี้อยู่ อ่ะไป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 เอาคืน ไม้กางเขนให้กับ แม่ชีก่อน Sister ไม่อยากจะเชื่อ
Every day, <laughs> it's a new challenge.
อ่ะถึงแล้วครับแม่ชีเชิญ
When I was younger, these challenges used to frustrate me.
แม่ ชีกับนักบวชที่เราช่วยสองคนเลย
But then, over time, I learned to ask how instead of what. Mr. Morgan!
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่บาทหลวง
Excuse me, Father. Sister, I got your cross.
เอ้ยนี่ไม่ใช่
<gasps> You didn't!
No, I did.
Oh, I hope the boy...
He's fine, physically.
ฉันไม่ทำร้ายเด็กนะ
Mentally, he's a piece of work, but who am I to say?
<laughs>
Brother Dorkins was right about you.
ฉันไม่ทำร้ายร่างกายเด็กนะแต่ สมองเนี่ยมันกระทบกระเทือนนะไอเนี่
You are the most wonderful man.
ยบอกเลย
Brother Dorkins is
นะขอกอดทีบอกนายเป็น
greatly deceived, I'm afraid, but I'm happy to help a little.
คนดีมาก
Thank you. You see, it's a thing, but my mother gave it to me when I was a novice, shortly before she passed.
ก็เป็นแค่สิ่งที่ แม่ฉันให้มันไม่ได้เป็นมี
You are the most wonderful man.
ค่ามันมีค่าทางใจอะแหละ
Excuse me, Father.
โชคดีโชคดีโชคดีครับไปละไปละ
Sister, enjoy your day.
See, Father?
โอ้โห นี่คือไม่มีอะไร productive เลยนะใน mission เนี้ย คือแบบอะไรเนี่ยตั้งแต่กูมาเซนต์เดนีนี่คือแบบอะไรอ่ะ ช่วย แม่ชีเอาไม้กางเขนจากเด็ก โดนเด็กขโมยของ ไปช่วยทาสโอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อ